บทที่ 175 เมืองจิ้นเฉิง พระชายา ท่านดูเถิด รอบนอกของเมืองจินเฉิง ถูกโอบล้อมด้วยกองทัพทหารเกือบล้านนาย ถ้าหากสงครามเปิดฉากขึ้น ผู้คนจะต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นเบอร์อย่างแน่นอน อินเชียนเมืองตามตงจิ้นขึ้นมาบนหอกำแพงเมือง นางมองดูกองทัพทหารมหาศาล มืดฟ้ามัวดินที่ด้านนอก แววตานิ่งสงบ ในใจกำลังคิดคำนวณอย่างเงียบๆว่าผ่านไปกี่วันแล้ว ตอนนี้ไพร่พลของเฉินอ๋องและไห่อ๋องมีมากเกือบล้านนาย ทหารเหล่านี้ล้วนปิดล้อมเมืองจินเฉิงเอาอย่างแน่นหนา ทำให้คนในเมืองจะหนีออกไปก็ไม่ได้ ต่อให้ฉิวเฟยหยางระดมกำลังทหารมาราวๆ500,000 นาย แต่ก็คงไม่อาจบุกเข้ามาได้ในทันทีทันใด นอกจากนั้นแม้ฉิวเฟยหยางจะผ่านด่านไห่อ๋องมาได้ ยังคงต้องผ่านด่านเฉินอ๋อง หากคิดจะเข้ามาให้ถึงเมืองจินเฉิงอย่างราบรื่นได้แต่ต้องหาวิธีอื่นแล้ว ท่านแม่ทัพ พวกเราถูกขังอยู่ในเมืองจินเฉิงมา20 กว่าวันแล้ว ท่านว่าเฉินอ๋องกับไห่อ๋องผู้ใดจะลงมือก่อน สายตาอินเชียนเมิ่งทอดออกไปไกลแสนไกล หมายจะหาธงของกองทัพชูอ๋องทว่าตรงหน้ามีทัพใหญ่เกือบล้านนายบดบังสายตาเอาไว้ จึงไม่อาจมองเห็นกองทัพของชูเฟยหยางได้แม้แต่นิดเดียว เมื่อได้ยินคำถามของอินเชียนเมิ่ง ตงจิ้นก็คิดอยู่พักหนึ่ง และจึงค่อยเอ่ยด้วยความระมัดระวัง พระชายา พวกเราถูกขังอยู่ในเมืองจินเฉิงมานานเพียงนี้ ข่าวสารต่างๆล้วนถูกปิดกั้น หากวิเคราะห์ว่าระหว่างสองฝ่ายนี้ ผู้ใดจะชิงลงมือก่อน ก็คงพูดยากลำบากยิ่ง ถ้าเกิดสามารถรวบรวมข่าวสารสถานการณ์การรบ ในระยะนี้มาวิเคราะห์ได้ก็อาจจะพอแม่นยำอยู่บ้าง ใบหน้าตงจิ้นเผยรอยยิ้มคืนๆอย่างมิอาจห้าม ต่อให้เขามีความสามารถสูงส่ง ก็มิอาจนำทัพทหารเพียงแสนกว่านายช่วงชิงชัยชนะมาจากเงื้อมือของกำลังพลทัพล้านนายได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเฉินอ๋องและไห่อ๋อง ที่ต่างเป็นบุคคลผู้เก่งกาจสามารถในการรบด้วยกันทั้งคู่ ครั้นเห็นตงจิ้นบอกกล่าวตามความเป็นจริง อินเชียนเมิงหาได้ถือโทษโกรธเขาไม่ทว่าในใจนางกลับแบกรับความกังวลกระวายใจเอาไว้ นอกจากวันนั้น ตอนที่มาถึงเมืองจินเฉิงถึงอินเชียนเมิงได้สั่งให้โรงจำนำอี้จาส่งข่าวออกไป ข่าวสารละเอียดยิบย่อยอื่นๆ อีกมากมายก็ไม่อาจส่งออกไปภายนอกได้อีก ดูเหมือนว่าครั้งนี้เฉินอ๋องและไห่อ๋องจะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะจับตัวเองให้ได้ แต่สิ่งที่ทำให้อินเชียนเมิงกังวลใจที่สุดในตอนนี้ก็คือ เฉินอ๋องกับไห่อ๋องรู้หรือไม่ว่าในมือตนมีป้ายเหล็กอักษรแดงของผสมกษัตริย์อยู่ อินเชียนเมิ่งเงยหน้ามองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่นอกกำแพงเมืองอีกครา มือขวาโอดลูบตรงหน้าอกที่ป้ายหยกนั้นห้อยอยู่ไม่ได้ คิ้วงามสดสวย ค่อยๆขมวดมุ่นเข้าหากัน ในค่ายทหารชูอ๋องซึ่งอยู่วงล้อมนอกสุดฉีจิงหยวนนำกองทัพของตนเองมายังค่ายทหารของชูเฟยหยางจากนั้นโยนไหเฉินซีที่ถูกจับมัดแน่นลงตรงหน้าชูเฟยหยางก่อนจะเอ่ยด้วยซุ้มเสียงเย็นเยียบ ชูเฟยหยางข้าเอาคนมาให้เจ้าแล้วเจ้ากับข้าถือว่าหายกัน ชูเฟยหยางกำลังหารือแผนการรบกับเหล่าแม่ทัพในกองอยู่แต่จู่ๆฉีจิงหยวนก็เดินบุกเข้ามาซ้ำยังโยนไหเฉินซีลงตรงหน้าเขาอีกด้วยจึงย่นหัวคิ้วเล็กน้อยอย่างห้ามไม่อยู่ชูเฟยหยางหยุดเรื่องที่กำลังปรึกษาพูดคุยอยู่เมื่อครู่นี้เอาไว้ก่อนชั่วคราวจากนั้นหันไปยิ้มบางๆให้ชีจิงหยวนพร้อมกับกล่าวว่า ลำบากองค์รัชทายาทแล้วจริงๆ แต่ข้ายังมีอีกเรื่องที่อยากขอร้องให้องค์รัชทายาทช่วย กล่าวจบชูเฟยหยางก็ผงกศีรษะให้ซีหลินบอกไปในให้ซีหลินลากตัวไหเฉินซีออกไปแล้วคอยจับตาให้ดี ซีหลินเข้าใจความหมายจึงรีบกระชากตัวไหเฉินซีที่หน้าคว่ำอยู่กับพื้นขึ้นมาก็จะนำตัวเขาออกไปทันทีเหล่าแม่ทัพในกองที่ปรึกษาหารือกับชูเฟยหยางอยู่ก่อนหน้านี้ต่างพากันก้าวตามออกไปเช่นกันฉีชิงหยวนเห็นชูเฟยหยางจัดการเก็บกวาดในชั่วพริบตาในใจก็รู้ว่าเขาต้องมีเรื่องสำคัญอยากพูดเป็นแน่จึงนั่งลงอย่างไม่เกรงอกเกรงใจแม้แต่น้อยหลังจากรินน้ำชาให้ตนเองจึงค่อยเปิดปากเอ่ย มีเรื่องอันใดเรื่องของซีชูข้าไม่อยากสอดมือเข้าไปยุ่ง หากไม่ใช่เพราะต้องการแก้แค้นให้หลงเอ๋อเจ้าคิดว่าข้า จะกระโดดเข้าไปในบ่อน้ำขุ่นๆของพวกเจ้าหรือ ชูเฟยหยางฟังถ้อยคำของฉีจิงหยวนกลับเพียงแค่ยิ้มน้อยๆไม่ได้เอ่ยว่าจะใดๆพู่กันในมือเคาะลงบนโต๊ะเบาๆอยู่สองสามทีจากนั้นก็เอ่ยว่า สำหรับองค์รัชทายาทแล้วหาใช่เรื่องยากอันใดไม่ ท่านเองก็รู้ว่าตอนนี้ไห่อ๋องกับเฉินอ๋องต่างก็คิดจะตั้งตนเป็นฮ่องเต้ หากข้าต้องการจะชนะศึกครั้งนี้ประการแรกจำเป็นต้องใช้เวลา ประการที่สองก็ต้องซุกซ่อนจุดอ่อนเอาไว้ คนฉลาดเฉลียวอย่างฉีจิงหยวนมีเหลือจะไม่เข้าใจความในถ้อยคำของชูเฟยหยางหลังจากฟังวาจาของชูเฟยหยางจบหัวคิ้วของฉีจิงหยวนกลับขมวดแน่นในสายตาที่มองชูเฟยหยางเจือด้วยแววงุนงงผ่านไปครู่ใหญ่เขาจึงเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆจุดอ่อนนี้หมายถึงอินเชียนเมืองเจ้าอยากให้ข้าพาอินเชียนเมืองกลับเปยฉีไปก่อนชั่วคราว ให้เจ้าไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง แต่จากที่ข้ารู้จักอินเชียนเมือง นางไม่มีทางยอมไปจากเจ้าในช่วงเวลานี้แน่ ชูเฟยหยางส่ายศีรษะปฏิเสธคำวิเคราะห์ของฉีจิงหยวนโดยสีหน้ามั่นคงแน่วแน่น้ำเสียงมั่นใจเต็มเปี่ยม ไม่หรอกเมืองเอ๋อต้องเห็นด้วยแน่นอน สิ้นเสียงทั้งสองก็ไม่ได้เอ่ยวาจาใดๆอีกในใจของทั้งคู่ต่างคนต่างคิดเรื่องของตนเองฉีจิงหยวนไม่ได้หันกายเดินจากไปในทันทีจึงเท่ากับเป็นการบอกให้ชูเฟยหยางรู้คำตอบของเขาดูท่าทางฉีจิงหยวนยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปอีกสักระยะรอให้ชูเฟยหยางช่วยอินเฉียนเมื่อออกมาได้แล้วค่อยพานางกลับไปฉีด้วยกัน แต่ไม่คาดคิดว่าคืนนั้นกลับมีคนที่นึกไม่ถึงผู้หนึ่งมาเยือนค่ายทหารกลางดึก ชูเฟยหยางมองหานเช่อที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าอย่างกระทันหัน ในใจรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะหลังจากหานเช่อติดตามเฉินอ๋องไปยังสุสานหลวงมา5 เดือนก่อน ก็ไม่ได้โผล่หน้ามาอีก การที่ได้พบเขาวันนี้ เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของฉูเฟยหยางจริงๆ นึกไม่ถึงว่าหานเช่อไม่เพียงแต่ยังมีชีวิตอยู่ซ้ำยังสามารถหาตนเองจนเจอทำให้คนอดดูเบาไม่ได้โดยแท้ บนร่างของหานเช่อตอนนี้มีกลิ่นอายเคร่งขรึมมากขึ้นกว่าเก่า ดวงตาใสกระจ่างดุจเดิมแต่ว่าประกายคมกล้า กลับดุดันขึ้นมากทวีเดี๋ยวมาดูจากการแต่งกายด้วยสีหน้าของหานเช่อก็รู้ว่าหลายเดือนที่ผ่านมานี้ เขาไม่ได้ถูกทำร้ายทารุณแต่อย่างใด ฉูเฟยหยางถอนสายตาที่มองสำรวจหานเช่อกลับในดวงตาที่เจิดจ้าระยิบระยับราวกับหินเหยเย่าฉะฉายรอยยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะเอ่ยไต่ถามอย่างเรียบเฉยว่า มาถึงขั้นนี้แล้วอัครเสนาบริหารยังไม่คิดบอกฐานะที่แท้จริงของตนเองอีกหรือ พอวาจานี้โผล่ออกไปบนใบหน้าของหานเซอร์ซึ่งเดิมทียังสุขุมเยือกเย็นพลันปรากฏความแปลกใจอย่างห้ามไม่อยู่ แต่พอย้อนคิดดูบนโลกใบนี้ คงไม่มีเรื่องใดสามารถปิดบังฉูเฟยหยางได้กระมัง ทันใดนั้นหัวใจที่ร้อนรนเล็กน้อยของหานเช่อ กลับพลันสงบนิ่งลงทันใด ดวงตาคู่นั้นมองสบในตาของฉูเฟยหยาง ก่อนจะค่อยๆเอ่ยขึ้นว่า ไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่อาจลอดพ้นสายตาของท่านอ๋องได้จริงๆ ข้ากับหานเซาเมียนเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน พวกเราต่างก็เป็นบุตรของตวนอ๋อง และชายาเอกหานทั้งคู่ คำอธิบายของหานเช่อทำให้ความแตกตื่นตะลึงลานวาดผ่านก้นบึ้งของดวงตาฉูเฟยหยาง นึกไม่ถึงว่าหานเซ่อกับหานเซาเมียน จะเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ทีแรกตนเองกับเมืองเอ๋อเพียงแค่คาดเดาไว้ว่าหานเซ่อน่าจะมีความเกี่ยวพันบางอย่างกับสกุลหาน ส่วนหานเซาเมียนก็มีความสัมพันธ์กับตวนอ๋อง แต่คิดไม่ถึงว่าเรื่องจริงจะกลับกลายเป็นเช่นนี้ หานเช่อสังเกตได้ว่าแววตาของฉูเฟยหยางเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แต่เขากลับหัวเราะอย่างไม่ใคร่ใส่ใจนัก ต่อจากนั้นก็พูดต่อไปว่า ในใจท่านอ๋องคงรู้อยู่แล้วว่าตวนอ๋อง สุขุมใจเย็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อีกทั้งยังได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ซีฉีตี้ทว่าความโปรดปรานนี้กลับฝังรากเหง้าแห่งหายนะให้แก่คนข้างกายของตวนอ๋อง และรากเหง้าแห่งหายนะนี้ก็คือฮ่องเต้อี้เฉียนตี้นั่นเอง ปีที่ชายาเอกคลอดบุตรนั้นเป็นปีที่มีการแย่งชิงบัลลังก์อย่างดุเดือดรุนแรงมากที่สุด เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ชายาเอกหานให้กำเนิดรัชทายาทน้อย โดยเหตุนี้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จึงวางแผนลงมือในระหว่างที่ชายาเอกหานคลอดบุตร แต่เรื่องนี้กลับถูกตวนอ๋องล่วงรู้เข้า เขาจึงให้คนสกุลหานลอบสับเปลี่ยนทารกและอุ้มหานเซาเมียนที่เพิ่งจะคลอดออกมาหนีออกไปอย่างลับๆ จากนั้นเขาก็พาคนสกุลหานออกไปจากจวนตวนอ๋องด้วยตนเอง แต่หารู้ไม่ว่าชายาเอกหานนั้นตั้งครรภ์เด็กฝาแฝดเพศชาย เมื่อเด็กคนที่สองเกิดมา ชายาเอกหานจึงทำได้เพียงให้สาวใช้ประจำกายของตนเอง และองครักษ์อุ้มเด็กคนนั้นหนีหายออกจากจวนตวนอ๋อง ส่วนชายาเอกหานก็ถูกคนที่ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ ส่งมาสังหารจนสิ้นชีวิต กล่าวจบหานเซอร์ก็ควักกำไลข้อเท้าอันน้อยที่ทำขึ้นจากทองคำบริสุทธิ์พร้อมทั้งสลักลวดลายมังกรพังงาดวงหนึ่งออกมาจากในอกส่งให้ชูเฟยหยาง เพียงแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นเครื่องประดับของเด็กทารก ในแผ่นดินนี้คนที่สามารถสวมใส่เครื่องประดับที่สลักลวดลายมังกรพังงาดมีเพียงเชื้อพระวงศ์เท่านั้น หลักฐานนี้มากพอจะอธิบายได้ว่าวาจาของหานเซอร์นั้นเป็นความจริง หานเซอร์รับกำไลข้อเท้าที่ฉูเฟยหยางยื่นคืนกลับมาให้ จากนั้นเอ่ยต่อไปจนจบ ข้าเองก็เพิ่งรู้ที่มาที่ไป และเรื่องนี้หลังจากสอบขุนนางนี่เอง ส่วนบิดามารดาบุญธรรมของข้าก็นำเงินทองที่ท่านแม่มอบให้พวกเขา ฝึกฝนหน่วยกล้าตายกลุ่มหนึ่งเอาไว้อย่างลับๆ เพื่อใช้ปกป้องคุ้มครองข้าโดยเฉพาะ ที่ครั้งนี้ข้าสามารถรอดพ้นจากการลอบสังหารของเฉินอ๋องที่สุสานหลวงได้ พวกเขามีความดีความชอบไม่น้อย ฉูเฟยหยางนำอายุของหานเช่อมาเทียบกับระยะเวลาที่ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ครองราชย์ในใจก็เริ่มเชื่อว่าวาจาของหานเช่อมากยิ่งขึ้นทว่าฉูเฟยหยางพลันนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ดังนั้นจึงเอ่ยปากซักถาม เช่นนั้นเจ้าคิดจะทำอย่างไร บัดนี้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ต่อให้เจ้าอยากแก้แค้น ก็หาตัวเขาไม่เจอ หรือว่าเจ้าอยากปกครองใต้หล้าแทนเขา ได้ยินดังนั้นในดวงตาหานเซอร์แววตาตื่นตระหนกตกใจ แต่เขากลับเพียงหัวเราะ ก่อนจะส่ายศีรษะพลางกล่าว ท่านอ๋อง ข้าไม่ได้คิดจะทำเช่นนั้นหรอก ข้าแค่อยาก เจ้าแค่อยากช่วยชีเฟยชิงออกมา ชูเฟยหยางตัดบทคำพูดของหานเซอร์ เอ่ยชื่อที่สลักอยู่ในหัวใจหานเช่อออกมาอย่างลึกซึ้ง แต่เจ้าช่วยนางออกมาได้ แล้วอย่างไรต่อเล่า ไม่ว่าผู้ใดได้ครอบครองใต้หล้านี้ ก็คงไม่มีใครทำดีต่อสกุลชีหรอก ถ้าหากเป็นเช่นนั้น มีสู้ให้เจ้าที่มีฐานะ เป็นพาติยะขึ้นครองบัลลังก์เองเสียยังจะดีกว่า จะได้ปกป้องสกุลชีให้แคล้วคลาดปลอดภัย ฉูเฟยหยางเอ่ยตามติดๆวิเคราะห์เปรียบเทียบผลดีผลเสียให้หานเช่อฟัง ฉูเฟยหยางก็เชื่อว่าด้วยความฉลาดปราดเปรื่องของหานเช่อเขาจะต้องเลือกตัวเลือกที่ถูกที่สุด ทันใดนั้นหานเช่อก้มหน้าจมจ่ออยู่ท่ามกลางความเงียบ ฉูเฟยหยางก็ไม่ได้บังคับเขาอีก แต่กลับจิบชาอย่างเงียบสงบ รอคอยคำตอบจากหานเช่อผ่านไปครู่ใหญ่ หานเช่อจึงค่อยเงยหน้าขึ้น ในดวงตายังคงฉายประกายใสกระจ่างดุจเดิมทว่ายามมองไปทางฉูเฟยหยาง กลับเจือแทรกด้วยความเคลือบแคลงใจ โดยความสามารถและฝีมือของท่านอ๋อง หากคิดอยากจะนั่งบัลลังก์มังกร เป็นเรื่องง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ เหตุใดท่านอ๋องจึงต้องยกบัลลังก์อันสูงส่งนั้นให้ผู้อื่นด้วยเล่า อีกอย่างข้ากับหานเซาเมียนก็เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ไฉนท่านอ๋องจึงเจาะจงเลือกข้าเล่า ชูเฟยหยางวางถ้วยชาในมือลงด้วยมุมปากอมยิ้ม กระทั่งยามเขาเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งรอยยิ้มตรงมุมปากก็เลือนหายไปจนหมดสิ้น ในดวงตาทอแววเคร่งขรึมจริงจัง ก่อนจะเอ่ยปากคล้ายกับให้คำมั่นสัญญา ความปรารถนาของข้าไม่ได้อยู่ที่บัลลังก์ในเมื่อมีผู้สืบทอดที่ดี พอข้ามอบบัลลังก์ให้เจ้าแล้ว ก็ได้จากไปอย่างไว้วางใจ ส่วนหานเซาเมียน เขาเป็นคนซื่อตรงเกินไป เทียบกับเจ้าแล้ว ยังขาดความเด็ดขาด อย่างที่ผู้เป็นกษัตริย์พึงมี ท่านอ๋องต้องการให้ข้าทำเช่นไร หานเชื่อรู้ดีว่าหากอยากได้ความช่วยเหลือจากชูเฟยหยาง ตนเองก็ต้องลงแรงด้วยเช่นกัน เห็นเพียงชูเฟยหยางกวักมือเรียกเขา บอกว่าให้หันเซอร์ขยับเข้าไปใกล้ๆจากนั้นกระซิบสั่งที่ข้างหูเขา เหมันตฤดูช่วงเดือน12ท้องนภาทางเหนือเริ่มมีหิมะเกล็ดใหญ่โปรยปรายลงมา พระชายา หิมะตกแล้วเจ้าค่ะ ถูกล้อมอยู่ในเมืองจิ้นเฉิงมากกว่า1 เดือนแล้ว สิ่งที่อินเฉียนเมิ่งคิดและทำในแต่ละวันก็คือ จะบุกทะลวงแนวป้องกันของเฉินอ๋อง และไหอ๋องออกไปได้อย่างไร และน่าเสียดายที่ระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมานี้ การป้องกันของทั้งสองกองทัพยิ่งแน่นหนามากขึ้นทุกที มีหนำซ้ำกำลังทหารของแต่ละฝ่ายยังเพิ่มขึ้นราวๆ100,000 นาย ดูท่าเฉินอ๋องและไหอ๋อง คงตระหนักได้ว่าสงครามที่โกลาหลวุ่นวายไปทั่วทุกหนแห่งในแคว้นซีชิวกำลังจะสิ้นสุดลง และสงครามครั้งใหญ่ก็จะเปิดฉากขึ้นโดยรอบเมืองจินเฉิงนี่เอง ยิ่งไปกว่านั้นที่พวกเขาทำเช่นนี้ ก็เป็นการบอกให้อินเฉียนเมิ่งรู้ว่าทั้งสองฝ่ายรู้แล้วว่าในมือนางมีป้ายเหล็กอักษรแดงอยู่ ไปขึ้นไปดูที่หอกำแพงเมืองกันเถิด อินเฉียนเมิ่งมองหิมะสีขาวก้อนใหญ่ที่ปลิวว่อนลงมาอย่างไม่ขาดสาย จากนั้นลูบท้องที่กลุ่มนวลขึ้นพลางลุกขึ้นยืนช้าๆ มู่ชุนเห็นดังนั้น จึงรีบนำเสื้อกั๊กบุผ้าฝ้ายตัวหนา ซึ่งอยู่ด้านข้างมาสวมใส่ให้อินเฉียนเมิ่งทันที ต่อมาก็หยิบชุดคลุมกันลม ที่ตนเองเร่งมือเย็บขึ้นมาก่อนหน้านี้ คลุมทับให้อินเฉียนเมิ่งแล้วจึงค่อยประคองนางเดินออกจากห้องพัก อย่างระมัดระวัง พระชายาด้านนอกอากาศหนาวเย็นยิ่ง ท่านกลับเข้าห้องไปพักผ่อนเถิด มีเรื่องอันใด ผู้น้อยจะรีบแจ้งพระชายาทันที เฉียวอิงที่เฝ้ายามอยู่นอกประตู เห็นอินเฉียนเมิ่งเดินออกมา จึงรีบเดินไปอีกด้านของอินเฉียนเมิ่งประคองนางเอาไว้ในทันใด ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไรหรอก ท่านหมอก็บอกแล้วว่า เดินออกกำลังกายบ่อยๆจะเป็นผลที่ต่อเด็ก ไปเถิด ไปดูกันว่าหิมะแรกของปีนี้ ตกหนักขนาดไหน อินเชียนเมิงพลันระบายรอยยิ้มบางๆ ในรอยยิ้มแฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนางทำให้คนอดไม่ได้ที่จะลุ่มหลงในใบหน้ายิ้มละไมนั้น พออินเชียนเมิงเดินออกจากโรงเตี๊ยมครั้นแล้วก็เห็นว่าบนพื้นถูกปกคลุมด้วยหิมะบางๆหนึ่งชั้น ส่วนถนนสายใหญ่ที่ปกติมักมีผู้คนสัญจรไปมาขวักไขว่ยามนี้เงียบสงัดผิดปกติพาให้คนใจคอไม่ดีอย่างยิ่ง ครั้นเห็นเฉียวอิงหันกายเดินไปทางรถม้า อินเชียนเมิ่งกลับยื่นมือไปขวางนางเอาไว้ มุมปากประดับด้วยรอยยิ้มบางๆ เอ่ยขึ้นอย่างแช่มช้าว่า ระยะทางไม่ไกลเท่าใด พวกเราเดินไปเถิด พูดจบอินเชียนเมิ่งก็เดินลงบันไดไปก่อนใคร มุ่งหน้าไปยังหอกำแพงเมือง พร้อมกับมู่ชุนโดยทิ้งรอยเท้าเอาไว้เป็นทางยาว เฉียวอิงเห็นนางเดินไปแล้ว จึงรีบกางร่มกระดาษไขสีเหลืองในมือ พร้อมกับปรี่เข้าไปท่ามกลางหิมะโปรยปราย เดินเข้าไปอยู่ข้างกายอินเชียนเมิ่งด้วยฝีเท้าเร็วรี่ จากนั้นกางร่มกันหิมะสีขาวผ่องให้นาง ยามทั้งสามเดินขึ้นไปบนหอกำแพงเมือง มิคาดคิดว่าจะได้เห็นตงจิ้นกำลังสั่งการให้ทหารรักษาการประจำเมือง และองครักษ์ลับทั้งหมดจัดกระบวนทัพเตรียมรับศึก ตอนนี้เขาจ้องมองดูการเคลื่อนไหวที่ด้านล่างของหอกำแพงเมืองโดยสีหน้าท่าทางเคร่งขรึมจริงจัง อินเชียนเมิ่งแววตาหนักอึ้งอย่างฉับพลัน นางรีบเบนสายตามองออกไปนอกกำแพงเมืองทันที แต่แล้วก็เห็นว่ากองทัพทั้งสามซึ่งอยู่ท่ามกลางหิมะได้ตั้งทัพเตรียมพร้อมที่จะบุกโจมตีเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบได้ เมื่อตกอยู่ภายใต้บรรยากาศตึงเครียด จึงไม่แปลกที่ตงจินจะเคร่งเครียดเป็นกังวลตามไปด้วย ปุยหิมะที่ทำให้ทัศนียภาพพร่าเลือนซ้ำยังให้แยกกองทัพทั้งสามฝ่ายไม่ออก ได้ยินเพียงแค่เสียงกลองรบถี่ระลอกใหญ่ดังแว่วมา กองทัพทั้งสามซึ่งแต่เดิมสงบนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว ก็เริ่มเข่นฆ่าตะลุมบอนกันขึ้น อินเชนเมิงก้าวเข้าไปข้างหน้า สองมือจับอยู่บนกำแพงเมือง พยายามเบิกตากว้างจ้องมองแม่ทัพของกองทัพทั้งสามที่อยู่ท่ามกลางหิมะอย่างจดจ่อ หัวใจทั้งดวงกระดอนขึ้นมาในทันใด พระชายาระวังนะเจ้าคะ แม้ที่นี่จะอยู่ห่างจากสนามรบพอสมควร แต่ลูกศรนั้นพุ่งสเปะสปะ ถ้าพระชายาถูกลูกหลงจะได้รับบาดเจ็บเข้า จะแย่เอานะเจ้าคะ พระชายารีบตามผู้น้อยกลับเถิดเจ้าค่ะ เฉียวอิงเห็นอินเฉียนเมิงพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจความปลอดภัยของตนเอง หัวใจทั้งดวงของเฉียวอิงก็กระสับกระส่ายตามไปด้วยเช่นกัน นางรีบร้อน ยัดล่มใส่ในมือมู่ชุน จากนั้นตนเองก็เข้าไปคุมกันอยู่ข้างกายอินเชียนเมิงอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกลูกธนูยิงโดนอินเชียนเมิงโดยได้รับบาดเจ็บ นี่เป็นครั้งแรกที่อินเชียนเมิงได้เห็นภาพการต่อสู้ในสนามรบ ทหารนับล้านในยุคที่ใช้อาวุธธรรมดาธรรมดาตาดับปะไก่ดาบเงากระบี่โดยร่างที่เป็นเลือดเนื้อโลหิตสีแดง อันลุ่มร้อนสาดกระเซ็นลงบนหิมะสีขาว ชีวิตอันยาววัย ชีวิตแล้วชีวิตเล่า จบสิ้นอยู่ภายใต้คมอาวุธเย็นเฉียบ ครั้นทอดสายตามองไปบนหิมะขาวโพลนก็เห็นเศษชิ้นส่วนร่างกายกระจัดกระจายไปทั่ว สีแดงสดที่น่าสยดสยองชวนให้คนหวาดผวาไปทั้งกายและใจ ทว่าสิ่งที่ทำให้อินเชียนเมิงพะวงใจยิ่งกว่าก็คือ ในสนามรบนั้น ฝ่ายใดเป็นกองทัพของชูเฟยหยางกันแน่ ในดวงตาที่เยือกเย็น ไม่สะทกสะท้านในวันวานยามนี้กลับล้นเปี่ยมไปด้วยความกังวลใจ ดวงตาคู่งามที่แฝงด้วยความห่วงหาอย่างเต็มเปี่ยม กวาดมองไปทั่วทุกสารทิศ พยายามเสาะหาเงาร่างหล่อเหลาในใจนาง ยามนี้เองไม่รู้ว่าเป็นคำสั่งของผู้ใดท่ามกลางสงครามอันโกลาหล ปั่นป่วนจู่ๆก็มีทหารหลายพันนายเล็งลูกศรที่มีเปลวเพลิงรุกโชติช่วงมาบนหอกำแพงเมืองจิ้นเฉิง แทบจะเพียงชั่วพริบตาเดียว ลูกธนูไฟทั้งหมดก็ลอยพุ่งมายังหอกำแพงเมือง อย่างมืดฟ้ามัวดิน กลายสภาพเป็นตาข่ายเพลิงขนาดใหญ่ ปกคลุมหอกำแพงเมืองทั้งหมดเอาไว้เบื้องล่าง พระชายา ระวัง เฉียวอิงแย่งร่มกระดาษไขในมือมู่ชุน มากางกั้นเอาไว้หน้าอินเฉียนเมิ่งในทันใด ก่อนจะคุ้มกันนางให้ถอยออกไปด้านหลังอย่างรีบร้อน สองมือของอินเฉียนเมิ่งปกป้องคันตนเองเอาไว้อย่างระมัดระวังยิ่ง จากนั้นก็รีบเร่งเดินทางลงไปจากหอกำแพงเมือง ภายใต้การคุ้มกันของเฉียวอิง แต่จนปัญญาที่ลูกศรที่อีกฝ่ายยิงมามีจำนวนมากเกินไปยามนี้ เมืองจิ้นเฉิงทั้งเมืองจึงกลายเป็นทะเลเพลิง โดยรอบเห็นเพียงบ้านเรือนประชาชนที่ถูกเพลิงเผา ราษฎรมากมายที่หลบอยู่ในบ้านก็ถูกบีบให้วิ่งออกมาข้างนอกทว่าเพิ่งก้าวพ้นชายคาก็มีลูกศรหาใหญ่ยิงเข้าใส่อย่างรวดเร็วทำให้ต้องสิ้นชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย อินเชียนเมิงย้อนกลับไปที่โรงเตี๊ยมด้วยฝีเท้าเร็วรี่เพื่อหลบคลื่นพยันอันตรายลูกนี้ ภายใต้การคุ้มครองของทุกคน นางสีหน้าย่ำแย่ ใบหน้าซีดเผือดยิ่ง เหงื่อกำเย็นๆยังผุดออกมาจากชุ่มหน้าผาก มือคู่นั้นซึ่งเดิมทีคอยป้องกันหน้าท้องเอาไว้ จิกชุดกระโปรงตนเองแน่น สีหน้าราวกับเจ็บปวดทรมานอย่างสุดแสน พระชายา ท่านเป็นอะไรไปหรือเจ้าคะ ท่านตกใจเสียขวัญใช่หรือไม่ เมื่อชนเห็นอินเชนเมิงสีหน้าไม่สู้ดี จึงพลันตื่นตระหนกตกใจ จนขวัญหายกระเจิงกระเจิงทำได้แค่ประคองอินเชนเมิงที่ตัวสั่นเทิ้มไปทางร่าง ให้นอนลงบนเตียง ก่อนจะวิ่งย้อนออกไปนอกห้อง เพื่อแจ้งให้เฉียวอิงไปเชิญท่านหมอมาทันที อินเชียนเมิงรู้สึกว่าบริเวณท้องปวดแผลบเป็นระลอกระลอก ในกระโปรงรูชินตรงร่างกายท่อนล่างคล้ายกับมีความรู้สึกชื้นแฉะเล็กน้อย อินเชียนเมิ่งพลันรู้สึกไม่ชอบมาพากล จึงไม่กล้าขยับร่างกายตามอำเภอใจอีก นางพยายามขบกลั้นความเจ็บปวดที่ช่องท้องพลางนอนราบลงบนเตียง มือทั้งสองข้าง จิกผ้าห่มที่ใต้ร่างแน่น ปล่อยให้หยาดเหงื่อบนใบหน้าไหลรินเปียกชื้นเส้นผม
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ